โดนแม่แกล้งอีกแล้ว เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวจะโดนใช่จะทนไม่ไหวแล้วนะ
แม่จะไม่ได้แกล้ง ต่อเสร็จใช่ไหม
เฮ้ย พี่แสง
อะไร
มันจะหลายรอบเกินไปแล้วนะอย่างนี้ต้องเจอ แม่กลับมาแล้วจ้า เอา
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
กลับบ้านมาแล้ว ฮัลโหล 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 แม่ พี่แสง อยู่นี่เปล่า แพนด้า หายไปไหนอ่ะ อุตส่าห์ไปซื้อป๊อปอิทมาเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย มีอะไรให้กินบ้าง หิวแล้วมีอะไรให้กินบ้าง โล่งว่างเปล่าไม่มีอะไรให้กิน อะไรอ่ะ โอ้มีข้าวด้วย แล้วก็โน้ตที่เขียนไว้ แม่ไม่อยู่ไปธุระข้างนอกหิวก็กินข้าวถ้วยนี้ไปก่อนนะจ๊ะ อะไรเนี่ย ทำไมมันมีแต่ข้าวเปล่าแบบนี้แล้วจะกินยังไงเล่า ไม่มีอะไรใส่เลยเหรอ
ฮัลโหลมาแล้วจ้าทำอะไรอยู่
เฮ้ยพี่แสงตกใจหมดเลยอุ้ยซื้ออะไรมา
ก็ซื้อของกินมาไง
ไหนอุ้ย
น้ำ
น้
คนละแก้ว
ำกูไม่อยากกินน้ำอะค่ะกูหิวข้าว
เฮ้ยข้าวกับอะไรอ่ะทำไม โอ้โหทำไมแม่ใส่ให้เยอะอย่างนี้แล้วแม่ไม่อยู่หรอ
ไม่อยู่ค่ะแม่บอกให้กินนี่ไปก่อนแล้วจะกินกับอะไรอ่ะให้กินกับป๊อปอิทเหรอ
แล้วดูกับข้าวในตู้ยัง
ไม่มี
แต่ทำไมแม่ทำข้าว
หู
ทำไมแม่ใส่ให้ข้าวเยอะขนาดนี้เนี่ย
หุย
หุยอะไรอ่ะ
หืม
หุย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  หุย
ว้าว
นี่ไง ไหนบอกว่าข้าวเปล่า
โดนแม่แกล้งอีกแล้ว เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวจะโดน
แม่จะไม่ได้แกล้ง
มากูจะกินก่อน พี่แสงเอาป๊อปอิทไปแกะค่ะ
เอาทำไม เราไม่กินน้ำหรอ
กินแกะเลย
ทำไมซื้อมาเพิ่มเยอะจัง
แกะเลยวันนี้เราจะเล่นเกมป๊อปอิทกัน
อุ้ยมียูนิคอร์นด้วย
อืม
ไม่มีรูปแพนด้าเหรอ โอ้ยเอาอันเก่ามารวมแล้วได้เยอะเลยอ่ะ แล้ว ให้พี่เอามาแล้วเล่นอะไรอ่ะวันนี้
เกมเหรอคะ เราจะเล่นเกม ต่อจิ๊กซอว์ pop it
ต่อจิ๊กซอว์ pop it อุ้ยจะโกงไหมอ่ะ
ไม่โกง
แต่ไม่ว่ากินให้เสร็จก่อนไหมค่อยเล่น หรือว่าอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะมา เรื่องกินเรื่องเล็กเรื่องเล่นเรื่องใหญ่มา
มันไม่เท่ากันน่ะของพี่มีน้อยกว่า
เดี๋ยวกูจะตัดให้ค่ะ นี่ชิ้นนี้นะที่กีกี้กัดไป เราจะตัดให้เป็น จิ๊กซอว์ นี่ ตัดไปเลย
เสียดายอ่ะ
A few moments later.
โอเคพี่แสงเรามาเริ่มเล่นกันเถอะ
แค่เห็นก็รู้สึกว่ายากแล้วอะ
อ่ะกูเอาดาวแล้วกัน อ่ะ3 2 1ไปแล้วทุกคนใครจะต่อจิ๊กซอว์ได้ อ้าวจิ๊กซอว์ pop it เดี๋ยวกันนะ
ทำไม
มัน
ไม่ใช่อ่ะ
อุ้ยยากนะเนี่ย
อ๋อนี่ก็ไม่ใช่โฮ้ยบอกแล้วว่าอย่าตัดอย่าตัด
นี่
นี่ก็ตัดก็ไม่เข้านะ เฮ้ยเจอแล้วอันนึง เจอข้างล่างข้างบนก็ต้องเป็นสีม่วง อันนี้ไม่ใช่อ่ะ สีแดงสีแดงสีแดง
นี่เสียบเข้าไปปึ้ง นี่ได้ดาวหนึ่งอันแล้วนะพี่แสง
โอ้ ทำไมขี้โกงเงี้ย
อะไรอ่ะ
ของพี่มันต่อยากอ่ะของกุ๊กกุ๊กเป็นแค่ดาวมันง่าย
ไม่ได้ขี้โกง ก็กูก็จะเล่นอีกอันเนี่ย
ดูดิแล้วตัวเองเป็นคนตัดแล้วก็ต้องจำได้แล้วสิว่าอะไรต่อกับอันไหนอ่ะ
อะไรอะไรก็ว่าเราขี้โกงใช่จะทนไม่ไหวแล้วนะ
ต่อเสร็จใช่ไหม
เฮ้ย พี่แสง
อะไร
มันจะหลายรอบเกินไปแล้วนะอย่างนี้ต้องเจอ แม่กลับมาแล้วจ้า เอา ไม่ได้แม่
ทำไง
แม่ป๊อปอินติดคอ
กุ๊กกุ๊กนั่นแหละโยนอ่ะ
ก็พี่แสงนั่นแหละ
พี่หลบแล้วแต่แม่ไม่หลบ
เฮ้ย เราอย่าเพิ่งทะเลาะกันก่อนที่แม่จะขาดอากาศหายใจ
ทุบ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 
นี่มันทุบ
ทุบทุบทุบโอ๊ยไม่ใช่นี่มันนี่โอ๊ยแม่สิแม่ทุบนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลูก มันไม่ออกอ่ะ ขอแรงๆทีเดียวหนึ่งสองสามไป ใช่ไหมใช่ชิ้นที่กุ๊กกุ๊กโยนไหมเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ยทุกคน แม่
โอ้
โอ้ย
ชิ้นใหญ่ขนาดนี้
เนี่ย
เข้าคอไปได้ไงเนี่ย
โอ้ โอ้อะไรนะลูก
แม่กินป๊อปอิทเข้าไปนะคะ
โอ้ย โอ้ยเกือบตาย โอ้ยอันตรายมากเลยเนี่ยลูก หายใจจะไม่ออก
ต่อไปอะกูจะไม่ตัดป๊อปอิทเล่นแบบนี้อีกแล้วค่ะเพราะพี่แสงนั่นแหละ
โอ้ย
เอ้า ถ้ากูไม่โยนก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
ก็พี่แสงนั่นแหละ
ก็ลูกนั่นแหละเล่นอะไรกันแล้วพี่น้องอะชอบทะเลาะกันอย่างเงี้ยทุกทีแล้วก็โยนปลาอะไรกันมาเนี่ยลูกดีไม่เป็นของแข็งของนี่หัวแตกหัวล้างข้างแตกมา
เราไม่ได้เรียกทะเลาะกันแค่เถียงกันเองเนาะ
ถกแต่ไม่เถียงก็ได้
โอ้
เราไม่ได้ทะเลาะกันค่ะเราแค่แบบแหย่กันกระแสตามภาษาพี่น้องอะใช่ไหม
ยังอีกยังอีกยังอีกต้องให้แม่เจ็บกว่านี้อีกไหม
ใช่ ได้
โอ้
ลูกโอ
ไม่แล้วค่ะ
้ ย
อ๋อ
โอ้
โอ้
พี่ซื้อน้ำมาเอาน้ำให้แม่กินดีกว่านะ
โอเคค่ะไปไปไปอุ้ยแม่คะนี่ดีนะที่แม่ไม่ต้องไปหาหมอเรื่องเพราะมีติดคอ
อ๋อ ไม่รู้แหละลูกมีความผิดวันนี้ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านทุกอย่างเลย
แต่กูว่าแม่ต้องไปหาหมอกระดูกหลังแล้วค่ะ
ใช่ใช่แม่ก็คิดว่าอย่างนั้นเจ็บอยู่
โอเคค่ะไปกินน้ำไปพักก่อนนะ โอ้ย
อย่าลืมช่วยแม่ทำงานนะวันเนี้ย
ค่ะโอ้ยน่าสงสาร
เกือบตายป๊อปอิดเอ้ยป๊อปอิด